ทำความรู้จักแทนธนัชชา เจ้าของฉายาแฝดคิมเบอร์รี่ แทนธนัชชา นักแสดงสาวดาวรุ่งช่องวัน สามสิบเอ็ด ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่หลายๆคนจับตามองกันเป็นอย่างมากสำหรับแทนธนัชชา โดยเธอเป็นสาวมากความสามารถแบบรอบด้าน โดยเธอชื่นชอบการทำอาหารเป็นพิเศษ โดยนอกจากเธอจะเรียนเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร และโภชนาการแล้ว เธอยังได้เข้าเรียนหลักสูตร การประกอบการทำอาหารจากโรงเรียนทำอาหารระดับโลก อย่างเลอกอดองเบลอ และเธอก็เป็นสาวที่รักการออกกำลังกาย ดูแลร่างกายตัวเองได้ฟิต และเฟิร์มแบบสุดๆ นอกจากนั้นความสวยของแทนก็เรียกว่าไม่ธรรมดา เพราะผ่านเวทีการประกวดนางงามมาหลายเวทีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย ไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบห้า รองอันดับหนึ่งมิสมอเตอร์โชว์ สองพันสิบหก ด้วยการที่เธอได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงเพิ่งรู้ตัว โดยในปัจจุบันแทนก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิง จากการเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว ภายใต้สังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด อีกด้วย